วันนี้แม่ทำอะไรให้กินคะ
สปาเกตตี
เป็นไง เมื่อวานทำไม่อร่อยวันนี้อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เอากุญแจมาวางดีๆนี่ครับ
เมื่อวานไม่อร่อย อันนี้อร่อย
สปาเกตตี้สปาเกตตี้อะไร
คาโบนาร่า
นี่ค่ะทุกคนดูนะคะ
อร่อยไหม
ไหลไหล
นี่เดี๋ยว
ซื้อมากับแม่ทำอันไหนอร่อยกว่ากัน
อ๋อ
แม่ทำ
อันเมื่อคืนน่ะไม่อร่อย อันเนี้ยอร่อยกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องกาก้าจะชิมให้ดูนะคะ โอ้โหชีสด้วยค่ะ
ทุกคนแบบมีแบบไม่จำกัดเลยอะหม้อถังใหญ่เท่านี้เลยทุกคน
แล้วค่ะ ถ้าใครอยากเติมนะคะ
ไม่ อันนี้แม่ทำเองไม่ต้องซื้อ ทำสูตรเองเลยใช่ไหม แม่
แต่แรกๆก็ไปหาดูในโทรศัพท์ดูนะจ๊ะ
แล้วถ้าทุกคนอยากกินนะคะ ก็มาที่บ้านได้เลยนะคะ หรือว่าซื้อได้นะคะ ที่โลตัสค่ะ แล้วอย่าลืม ผงก็ได้นะคะ อย่าลืม
ผงอะไร
ผงน้ำตาลโอ้รสดีหรือน้ำตาลก็ได้นะคะ